สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะ 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ เราจะได้มาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ ที่จะได้มารับฟังเรื่องราวของไอดอลที่มาจากหลากหลายอาชีพเลยนะคะ เพื่อที่เรานั้นจะได้นำข้อคิดหรือข้อธรรมที่พวกเขาเหล่านั้นนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต และประสบกับความสุขความสำเร็จมาให้เราได้ปรับใช้ในชีวิตของเราให้มีความสุขอีกด้วยค่ะ ทักทายนะคะ สมาชิกทุกท่านก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่อยู่ในห้องซูมเรียบร้อยแล้วนะคะ แชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ใครอยู่ที่ไหนยังไงบ้างนะคะมี วันนี้มีพี่ฟ้านะคะ เจ้าเดิมเจ้าเก่าแต่หน้าไม่เก่าเลยวันนี้นะคะ alert เบิกบานมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ส่ง รวยๆแล้วก็072มาเพียบเลย แล้วก็มีที่ญี่ปุ่นนะคะ คุณปรีดานะคะ ก็อยู่ในซูมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าสมาชิกซูมทุกท่านคะในการก่อสร้างอาคารเนี่ยนะคะ สิ่งจำเป็นเลยเนี่ยก็จะต้องมีเสาเป็นหลักค้ำจุนตัวอาคารเอาไว้ฉันใด ในการสร้างความดีทุกชนิดค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีความไม่ประมาท เป็นแกนหลักรองรับฉันนั้นค่ะ ด้วยเพราะว่าความไม่ประมาทนั้นเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง กล่าวได้ว่าคำสอนในพระพุทธศาสนาทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยนะคะ เมื่อสรุปแล้วก็คือคำสอน สุดท้ายที่บอกว่าทำให้เรานั้นไม่ประมาท ดังจะเห็นได้จากปัจฉิมโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้ค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมหาปูชนียาจารย์ แล้วนำมาสู่การปฏิบัติ โดยเฉพาะในเรื่องของสมาธินะคะ เกิดเรื่องราวที่ดีต่างๆมากมาย เกิดความสุขและก็เกิดความสำเร็จในชีวิตด้วย ตอนนี้นะคะก็พร้อมแล้วที่จะพูดคุยกับทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณอ้อวัชรีฟรานซ์นะคะ ซึ่งเป็นแอดมินเพจกัลยาณมิตรที่โลกต้องการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอนแล้วก็ผู้เข้าร่วมซูมทุกท่านทั่วโลกค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่อ้อนะคะ
ค่ะ
ในเพจแอดมินที่กัลยาณมิตรที่โลกต้องการตรงนี้เป็นเพจเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ อยากให้พี่อ้อได้อธิบายสั้นๆนิดนึงค่ะ
โอเค ค่ะเพจกัลยาณมิตรที่โลกต้องการนะคะจริงๆแล้วถ้าไม่มีบุคคลสำคัญท่านหนึ่งก็จะไม่มีวันสร้างเพจนี้ขึ้นมานะคะจากพี่อ้อนะคะก็คือว่าพี่อ้อได้ไปเรียนรู้คำสอน ของอาจารย์รักพิงค์นะคะทิติยาแฮเทลนะคะ ที่นำคำสอนของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะคะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาถ่ายทอดในรูปแบบของฆราวาสนะคะที่ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงนะคะแล้วก็เห็นผลจริงนะคะแล้วอาจารย์ก็นำความรู้นั้นมาถ่ายทอดในรูปแบบของฆราวาสนะคะเพื่อที่จะเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับ
อืม
อย่างคนทั่วไปแบบเรานะคะที่สนใจศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
อืมง่ายๆเลยนะคะก็คือ <coughs> นำมาสู่ในภาคของการปฏิบัติสำหรับพวกเราทุกๆคนนั่นเองถูกไหมคะ
ง่ายๆ ค่ะ
ทีนี้ต้องสอบถามค่ะพี่อ้อว่าก่อนที่จะมีโอกาสได้มารู้จักวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะตัวตนก่อนหน้านี้เป็นยังไง
ตัวตนก่อนหน้านี้ก็คือ เราไม่รู้ตัวเลยอะค่ะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราได้ ทำอะไรลงไปบ้างที่มันผิดศีลห้านะคะ
อืม
ก็คือเจาะจงลงไปเรื่องของศีลห้าเลยพอเราได้มารู้จักวัดพระธรรมกายเราถึงรู้ว่าโอ้ที่ผ่านมาศีลห้าข้อเราแทบไม่เหลือเลยนะคะไม่เหลือเลยสักข้อ
อืม ค่ะ
<laughs> แล้วก็พอเราได้มาเห็นภาพนรกสวรรค์ที่ DMC เปิดให้ดูเรารู้สึกกลัวมากนะคะกลัวแล้วเราก็มีความรู้สึกกระหายบุญนะคะมีความรู้สึกว่า
อืม
เราไม่อยาก จะทำเหมือนกับที่ผ่านมาที่เราพลาดหรือว่าอะไรแบบไม่รู้ตัวนะคะในศีลห้านะคะ
อืม ค่ะ ก่อนหน้านี้พี่อ้ออยู่เมืองไทยหรือเปล่าคะแล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนก่อนที่จะมีโอกาสได้ไปที่เยอรมันค่ะตอนนี้
เป็นคนสกลนครแต่กำเนิดนะคะเป็นลูกของชาวนาชาวไร่ธรรมดาที่มีฐานะยากจนนะคะอยู่ในหมู่บ้านที่ทุรกันดารมากนะคะแต่ว่าเราก็ได้เรียนหนังสือเนาะจบ
อืม
มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ หลังจากที่เราได้จบรามคำแหงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปสมัครงานหรือว่าทำอะไรนะคะ เพราะว่าเราเรียนอะบอกตรงๆว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรารักในสิ่งนั้นหรือเปล่าแต่คือในสมัยนั้นคือจบปริญญาตรีไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราก็
อืม อืมยังไงก็ต้องเรียนให้ก่อนมีวุฒิการศึกษาไว้ก่อนเนาะ
ใช่ ค่ะเราก็แน่นอนเราต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะคะยังไงเราก็ต้องหางานทำแต่บังเอิญว่ามีเหตุให้ต้องมาที่เยอรมนีนะคะโดยที่พี่สะใภ้
ค่ะ
ที่อยู่โคราชเขาอยากให้เราอะมามีครอบครัวที่นี่เขาก็ฝากให้มาอยู่กับญาตินะคะจน
อืม
ได้มีครอบครัวจนถึงทุกวันนี้นะคะ
อืมก็เลยได้มีโอกาสไปที่เยอรมันแล้วตอนที่ไปตอนนั้นเนี่ย
ตอนนี้ ใช่ ค่ะ
พี่อ้อได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยหรือเปล่าหรือว่าก็ยังไม่ได้รู้จักคะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้จักวัดพระธรรมกายไม่เคยได้ยินแม้กระทั่งคำว่าธรรมกาย
อืม
ไม่มีเลยค่ะไม่มีไม่รู้จักแล้วก็พอเราคลอดลูกคนที่3ก็คือเมลิซ่านะคะคลอดลูกคนที่3เมลิซ่าเนี่ยแล้วอยู่ๆเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ได้รู้จักช่อง DMC นะคะโดยที่เรื่องราวเหมือนกับอาจารย์รักพิงเป๊ะนะคะก็คือเรากำลังทำความสะอาดบ้านอยู่แล้วสามีก็เรียกให้ไปที่ทีวีว่ามีช่องไทยอีกช่องหนึ่งนะเธอนอกจากช่องละครที่เธอติดทุกวันเลยนะติดละครไทยนะคะไม่ว่าละครไทยเรื่องอะไรมาเราจะต้องดูทุกเรื่องนะคะติดนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีเพื่อนที่นี่
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราอยู่ครอบครัวเลี้ยงลูกตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยหัวฟูตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้วก็อยู่หน้าจอทีวีก็คือละครไทยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
พอสามีบอกมีอีกช่องหนึ่งเผื่อเธอจะได้ดูช่องอื่นบ้างเราก็วิ่งไป แล้วก็เห็นหลวงพ่อนะคะใส่แว่นตาหนาๆนะคะแล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วก็มีตัวหนังสือจีนปรากฏซึ่งเราเห็นท่านตอนแรกเราก็รู้สึกว่า
อืม
ทำไมท่านมีหน้าตาแบบนี้มีหน้าตาที่เหมือน ไม่เหมือนคนปกติ
อืมอืม
<laughs> ก็คือดูเหมือนแบบเฮ้ยทำไมท่านสว่างไสวขนาดนี้
อืม
แต่ท่านคงจะเป็นคนจีนแหละเพราะว่า
ดู อืมนึกว่าเป็นพระจีนเพราะว่าเป็นภาษาจีนอยู่ข้างๆจอใช่ไหมคะ
คงไม่ใช่ช่อง ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วท่านก็ไม่พูดอะไรเลยแล้วเราก็เดินกลับมาคงไม่ใช่ช่องไทยหรอกเราก็ดูดฝุ่นต่อแล้วท่านก็พูดออกมาแล้วก่อนที่สามีจะกดรีโมทหนีไปเราก็บอกว่าอย่าเพิ่งขอฟังอีกนิดนึงนี่คือภาษาไทยโอ้โหทำไมนี่มีช่องไทยอีกช่องหนึ่งด้วยเหรอดีใจดีใจมากเลยเพราะเราไม่ได้ติดจานดาวทำอะไรทั้งสิ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีการติดอะไรในการที่จะ คือมันมาเองอะค่ะ
อืมจูนเจอเองในช่องนั้น
มันมาเองช่อง ค่ะช่องมาเองเข้าทีวีเองแล้วเราก็ฟังหลวงพ่อกำลังสอนเราก็รู้สึกว่า
อืม
ทำไมมันรู้สึกดีอย่างนี้นะคะแล้วก็ติดตามช่อง
ค่ะ
DMC นะคะแล้วก็ค่อยๆที่จะไม่ติดละครไทยแล้วเราไม่ดูละครไทยแล้วก็ดูช่องนี้ช่องเดียวตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็สามีเข้ามาก็เห็นเราอยู่หน้าจอทีวี
อืม ค่ะ
ช่องนี้ช่องเดียว
อืม
จนสามีก็ไม่เข้าใจว่าเธอไม่ดูช่องอื่นเลยเหรอ
อืม แล้วเราบอกกับสามีว่ายังไงคะเพราะทำไมเราถึงดูอยู่ช่องเดียว
ค่ะ
<chuckles>
เราก็บอกว่าโอ้โหนี่ช่องนี้ทำไมดีอย่างนี้
อืม
จริงๆแล้วฉันอยากฟังแบบนี้แหละฉันอยากฟังแบบนี้แต่มันไม่มีไงอยู่ดีๆมันก็มีขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากดูช่องอื่นแล้วคือจะดูช่องนี้
อืม
แล้วจนกระทั่งมันมีวันหนึ่งมันมีการสัมภาษณ์นักเรียน DOU นะคะด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเขาเบิกบานกันมากเลยเขาก็บอกว่าเขาเรียนมาแล้วเขามีความรู้สึกดีอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็บอกว่ามีทั่วโลกนะ
ค่ะ
DOU ใครเรียนก็ได้เราก็เลยคิดว่าเอาแล้วเยอรมันมีไหม
อืม อืม
แล้วมันต้องไปเรียนไปสมัครที่ไหนแหละ DOU เนี่ยเราอยากเรียนนะคะเขาบอกว่าเขาเรียนแล้วเขาได้ไปรับปริญญาบัตร จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็เลยโอ้โห
อืม
ได้รับปริญญาบัตรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่แหละคือเป้าหมายที่เราอยากจะเรียนนะคะ
อืม
นอกจากอยากมีความสุขเหมือนเขาแล้วอยากจะได้รับปริญญาบัตรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเราต้องเรียนให้ได้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็เลยให้สามีสืบหาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่ามันมีไหมวัดพระธรรมกายในเยอรมันมีไหมหาให้หน่อยสิเขาก็
อืม อืมเริ่มหาวัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็หาเจอเป็นวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตในอินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ะ
ก็ ยังไม่ได้โทรศัพท์ไปแต่ว่าเราก็รีบไปเลยนะคะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็รีบไปแต่งชุดใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนนะคะซึ่งเราไม่รู้ว่า มันต้องแต่งตัวยังไงเขาทำอะไรที่วัดเราก็ไม่รู้เรื่องคือเราไม่มีข้อมูลเลยเราจะไปสมัคร
ค่ะ
DOU เท่านั้นเอง
อืม
นะคะแล้วเราก็ไปวันแรกไม่มีใครอยู่วัดเพราะว่าพระอาจารย์นิมนต์ไปฉันเพลข้างนอก ไปถึงตอนแรกรู้สึกดีใจมากเหมือนกับ เราฟังความรู้ใน DMC มาเยอะเราอยากมีความสุขนะคะเราอยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขามีความสุขแบบนี้พอเราไปแล้วไม่มีใครอยู่วัด
ค่ะ อือฮึ
เรารู้สึกเหมือนคนตรอมใจอะค่ะสามีพาไปเที่ยวที่อื่น
อืม ค่ะ
ใจก็คิดถึงแต่วัดว่าทำไมไม่มีใครเข้าไปไหนกันหมดนะคะ
ค่ะแล้วทำยังไงต่อพอไม่เจอใครเนี่ยทำยังไงต่อคะ
แล้วพอกลับ ถึงบ้านสัก2 วัน 3 วันเราก็ลองโทรไปที่วัด
อืม
แล้วท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสก็รับสายแล้วก็ดีใจมากนะคะแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะ ตกใจพูดภาษา ที่คนปกติคุยกับพระก็พูดไม่เป็นท่านก็บอกว่าใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆมาได้ตลอดวันนั้นเยอะ
อ๋อ <laughs>
อาตมา มีคนเขานิมนต์ไปฉันข้างนอกโอ้ก็เลยดีใจมากนะคะก็เลยไปตั้งใจที่จะไปอีกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ต่อมาก็จะไปอีกไปสมัคร
อืม ค่ะ
DOU ค่ะไปแล้วก็อุบาสิกาน่ารักมากนะคะเจ้าหน้าที่น่ารักมากเสียงเพราะพูดเพราะทำไมเขาพูดเพราะอย่างนี้ทำไมเขาต้อนรับดีอย่างนี้เขาเห็นเด็กๆเห็นลูกเราเขาก็พูดดีดีแล้วก็ทำไมมันอบอุ่นอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืมมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นที่เราไม่ได้เจอมานานแล้วกับคนไทยเพราะเราก็ไปอยู่ที่นู่นตั้งแต่แต่งงานก็ไปอยู่ที่นู่นเลยใช่ไหมคะแล้วทีนี้สิ่งที่ได้จากที่
เราไม่เคยเห็น ใช่ ค่ะมัน ใช่ ค่ะ แล้ว
พี่อ้อได้เรียน DOU เป็นยังไงคะสิ่งที่แบบ ได้เรียนแล้วเรานำมาใช้แล้วมันมีความสุขเนี่ยค่ะ
DOU นะคะมันรู้สึกว่ายิ่งเรียนนะคะยิ่งเรียนเรารู้สึกว่าทำไมความรู้ ดีๆในทางพระพุทธศาสนา ขนาดเนี้ยทำไมไม่ถูกบรรจุไว้ในวิชาพระพุทธศาสนาของ
อืม
เรา ตั้งแต่เรียนมาวิชาพระพุทธศาสนาที่เรียนมาเราก็นึกว่าเราเข้าใจแล้วเราเป็นคนพุทธแล้ว
อืม
โอ้โหมาเรียน DOU ไม่เลยค่ะความรู้ทั้งหมดที่ชาวพุทธทุกคนควรจะเรียนมันมีอยู่ใน DOU ทั้งหมดมาเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องวิธีปฏิบัติตัว
อืม
ทั้งกายวาจาใจ การนั่งสมาธิ ภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีทั้งหมด ที่คนพุทธอย่างเรา
ค่ะ
ควรจะเรียนควรจะศึกษามันอยู่ใน DOU
อื
ทั้งหมดค่ะ
ม
มันดีมาก
อืม
มันดีมากเลยค่ะ
แล้วพอเราเรียนแล้วดีมากแล้วนำไปใช้แล้วชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่แบบว่าอย่างที่บอกว่าคือก็ไม่ได้มีความรู้ในด้านพระพุทธศาสนามากนักขนาดไปคุยกับพระอาจารย์ยังวางตัวไม่ถูกเลยพอหลังจากที่เราได้เรียนมาแล้วแล้วก็มีโอกาสได้เข้าวัดตรงเนี้ยสิ่งที่นำเอามาใช้มันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะพี่อ้อ
ก็ มีประโยชน์มากนะคะเพราะว่ามีทั้งภาคปฏิบัติแล้วก็ภาคทฤษฎีภาคทฤษฎีก็เหมือนเราทำข้อสอบทั่วไปใช่ไหมคะในความเข้าใจในการเป็นคนพุทธแต่ว่าภาคปฏิบัติก็คือแน่นอนเราต้องนั่งสมาธิซึ่ง
อืม
พี่อ้อไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อน
อืม
ไม่เคยเลยมานั่งกับหลวงพ่อใน DMC แต่ไม่ได้นั่งทุกวัน แต่พอเรียน DOU เราจะต้องนั่งทุกวัน
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าถ้าเราไม่ใช่สายปฏิบัติพอเราเรียน DOU ก็เหมือนกับคุณจะต้องนั่งค่ะอย่างน้อย 2 ชั่วโมง
อืม อืม
มันมีสมุดจดบันทึกเหมือนกับ การบ้าน10 ข้อ
อืม
คือทำการบ้าน10 ข้อทุกวันนะคะนักเรียน DOU คือเหมือนถ้าคุณอยากจะเรียนจบใช่ไหมคุณก็ต้องทำการบ้าน10 ข้อทุกวันมันก็เป็นเหมือนกับการบันทึกบุญให้กับเราด้วย
อืม
นะคะเวลาที่เรา กลับมาอ่านอีกครั้งมันก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเราทำได้ขนาดนี้เลยหรือในระดับของเรานะคะไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
อืม ค่ะ อืม
<laughs> จากเมื่อก่อนนะคะเป็นคุณแม่ใจร้อนนะคะเป็นคุณแม่ขี้โมโหนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปวัดเรารู้สึกว่า โดนพระอาจารย์ท่านอบรมสั่งสอนมาโอ้โหดีจังเลยอะเราอยากให้สามีกับลูกของเรา
อืม
เป็นเหมือนกันเนี่ยพระอาจารย์ท่านพูดดีมากเลยนะแต่ว่าอาจจะเรื่องภาษานะคะในการสื่อสารอาจจะไม่เข้าใจลึกซึ้งเหมือนกับเรา
ค่ะ
เราก็บางทีเราก็มาบอกสามีว่าเนี่ยทำแบบนี้ดีมากเลยนะคะทำไมเธอไม่ทำล่ะทำไมลูกไม่ทำล่ะคือมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อืม
การที่เราลงมือปฏิบัติมันคือการที่เราเปลี่ยนตัวเองก่อน
อืม
เราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน พอมาเรียน DOU ในระดับที่มากขึ้นมากขึ้นมันก็จะค่อยๆสอนตัวเองได้ว่าอ๋อเราจะต้องเปลี่ยนตัวเราเองก่อนสิ
อืม
เราเปลี่ยนตัวเราแล้วสิ่งแวดล้อมก็คือสามีลูกใครก็ตามเนี่ยเขาจะเปลี่ยนของเขาเองเราไม่ได้มีหน้าที่มาเปลี่ยนคนอื่น
อืม
แต่เราต้องเปลี่ยนตัวเราเองต่างหาก เขาจะได้เห็นว่าอ๋อเธอไปวัดเธอเปลี่ยนจริงๆไม่ใช่ไปวัดแล้วก็ยังมาจู้จี้จุกจิก
อืม
คือมันไม่ได้เปลี่ยนไง ก็เลยเข้าใจตรงนี้มันก็เลยดีขึ้นอัตโนมัติ
ค่ะ
โดยที่ เหมือนกับว่าการ เราจะต้องทำให้เห็นก่อนที่เราจะไปบอก
ค่ะ อา
สามีหรือลูกให้ทำเหมือนกับเราอะค่ะ
อืมเป็นต้นแบบก่อนเนาะต้องเป็นต้นแบบแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าเวลาเราไปวัดแล้วสิ่งที่เราได้มาจากวัดเป็นยังไงแล้วถ้ามันดีเขาก็จะมีโอกาสได้ซึมซับแล้วก็อยากทำแบบเราบ้างทีนี้เห็นรูป
มันก็ดีขึ้นเราก็ ใช่
ลูกนะคะน่ารักมากเลยต้องสอบถามว่าพี่อ้อเองได้มีโอกาสพาเด็กๆเนี่ยคะไปวัดตั้งแต่เล็กๆกันเลยหรือเปล่าคะแล้วสิ่งที่เด็กๆได้รับการปลูกฝังเพราะว่าน้องก็น่าจะเป็นลูกครึ่งเนาะดูจากหน้าตาที่แบบน่ารักมากเลย การปลูกฝังในวัฒนธรรมชาวพุทธให้กับเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะพี่อ้อ
วัฒนธรรมชาวพุทธนะคะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราไม่ได้คือไม่ได้เป็นแม่ศรีเรือนหรือว่าไม่ได้เป็นคุณแม่ที่สอนลูกอะไรมากมายอะค่ะ <laughs> แต่พอเข้าวัดโอเคก็จะซึมซับจากที่วัดมาในเรื่องของ การทำความสะอาดหรือว่าการจัดเก็บที่นอนซึ่งทุกอย่างบอกเลยว่าได้มาจากที่วัดนะคะ <laughs> คุณแม่ไม่สามารถที่จะเป็นต้นแบบได้พอเข้าวัดเราถึงพาลูกทำทุกอย่างที่เป็นวัฒนธรรมชาวพุทธเรื่องความสะอาดอะไรเราจะต้องทำให้ลูกเห็นโดยที่เมื่อก่อนเราจะใช้แต่คำพูด
อืม อื ม อื ม อืม
ทุกวันนี้ไม่เราก็ทำแล้วเขาคือเหมือนกับว่าเราทำเลยแล้วเขาก็อ๋อแม่ทำไงฉันก็เลยทำเหมือนแม่
อืม
ก็เป็นอัตโนมัตินะคะ
อืมโอ้โฮน่ารักมากๆเลยแล้วน้องๆก็คือพี่อ้อก็พาน้องมาวัดมาทำบุญกันอย่างงี้ตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ช่วงก่อนที่จะมีโรคระบาดก็ไปบูชาข้าวพระ
ค่ะ อืม
ที่วัดตลอดนะคะทุกๆต้นเดือน
อืม
ในช่วงที่มีหิมะตก คนที่อยู่ ยุโรปเขาจะรู้ดีว่า ตื่นตี 3นะคะถ้าออกจากบ้านถ้าเราไม่ได้ไปนอนค้างวัดเราต้องออกจากบ้านประมาณตี
ค่ะ
3อะค่ะเราก็ต้องขับรถฝ่าหิมะไป
อืม
เป็นอย่างนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งเราบูชาเข้าพระกันประมาณตี 3ตี 4
อืม
ก็คือไปค่ะไปอย่างนี้อะค่ะ
โอ้จากในภาพที่เห็นก็คือมีพ่อบ้านมาด้วยใช่ไหมคะในการที่มาวัด
เขาต้องเป็นสารถีค่ะเขาต้องเป็นสารถีเพราะบางครั้งเนี่ยบางครั้งเขาไปไม่ได้จริงๆเราก็นั่งรถไฟกับลูกก็หอบลูกทั้งมี3คนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หอบลูก3คนตั้งแต่เขานั่งรถเข็น มีรถเข็นมีกระเป๋า สำหรับสัมภาระของเรา1ใบ แล้วลูกคนหนึ่งก็ต้องเข็นกระเป๋าให้แม่
อืม
เพราะเราก็ต้องเข็นเมลิซ่าตัวเล็กตอนนั้น
ค่ะ
ก็คือต้องช่วยกันเวลารถไฟมาเราก็ต้องเล็งให้ดีเวลาประตูเปิดเราต้องเข้าเลยนะลูกอย่ารอแม่นะคะ
อืม <laughs>
แม่ก็เหวี่ยงกระเป๋าเข้าไปก่อนตามด้วยรถเข็นก็คือเหมือนกับเหมือนลูกไก่อะค่ะต้อน
อืม อืม <laughs> ตอนเข้าไปในรถ
ต้องทันนะลูกเดี๋ยว
อื
<laughs> รถไฟปิดประตูแล้ว
ม
เราพลาดแล้วคือเราต้องรอนานมากนะลูกคือต้องเตรียมให้ดีทุกคนก็จะแบบ
อื ม
คือจะลุ้นมากเวลารถไฟมาเราจะต้องไม่ตกนะคะถ้าตกก็คือรอ
แสดงว่าเด็กๆมีความสุขหรือเปล่าคะพี่อ้อที่แบบเขาได้มีโอกาสไปวัดกับคุณแม่อย่างเงี้ย
เขาชอบนะคะที่วัดมีเด็กลูกครึ่งเยอะแยะเลยค่ะมีเด็กลูกครึ่งมากมายเขาก็จะไปรวมตัวกันเด็กๆเขาจะไปรวมตัวกันค่ะถ้าเขาไม่มีเด็กเลยเขาก็จะอาจจะแบบโอ้ไปแล้วมีแต่ผู้ใหญ่ไม่มีวัยเขานะคะแต่ว่ามีเด็กค่ะมีเด็กเยอะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าไปนี่เพื่อจะไปหาเพื่อนๆเขานั่นแหละ
อืม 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 ค่ะอ๋อ นอกจากพาครอบครัวพาลูกมาแล้วสิ่งสำคัญที่พี่อ้อตั้งใจแล้วก็อยากทำมากก็คือการพาคุณพ่อคุณแม่ให้ได้มีโอกาสรู้จักในเส้นทางแบบนี้เพราะว่าอย่างที่พี่อ้อบอกตั้งแต่แรกว่าความที่อยากเรียนให้จบเพื่อที่จะได้เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่นี่คือสิ่งที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กว่าเราต้องเป็นลูกต้องเลี้ยงพ่อแม่แต่เมื่อเราเลี้ยงได้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่อยากทำคือทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้พบกับ
ใช่ค่ะ
หนทางสวรรค์และนิพพานตรงนี้เป็นยังไงคะพี่อ้ออยากให้อธิบายให้ฟังอะค่ะ
เราพี่อ้อเชื่อว่าลูกส่วนใหญ่อยากจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะคะแต่เราไม่เคยรู้ก่อนเข้าวัดเราไม่เคยรู้ว่าการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ที่มากกว่าเงินทองข้าวของคือการที่ชวนให้พ่อแม่ได้รู้จักการสร้างบุญสร้างบารมีรักษาศีลห้านะคะทุกอย่างในการสร้างบุญสร้างบารมีนั่นคือการที่เรา ชวนท่านให้ปิดนรก
อืม
เปิดประตูสวรรค์คำนี้นะคะ ได้มาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านสอนเป็นประจำใช่ไหมคะ ลูกที่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้สูงสุดก็คือ ปิดนรก เปิดสวรรค์จะคำนี้จำแม่นเลยแล้วก็ ด้วยความที่เราเป็นคนบ้านนอกพ่อแม่ของเราก็จะชอบเวลา ป่วยไข้หรือว่าของหายเหมือนอาจารย์รักพิงค์เลยค่ะเหมือนบ้านอาจารย์รักพิงค์เราก็ต้องไปพึ่งคนส่งใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าอยากให้พ่อแม่นั้นรู้จัก ที่พึ่งที่ระลึกสูงสุด
อืม
ก็คือพระรัตนตรัยนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยคือตอนที่พี่อ้อเข้าวัดครั้งแรก ทั้งหมู่บ้านทั้งครอบครัวมีพี่อยู่คนเดียวนะคะ
อืม
พี่ก็จะชวนเวลาโทรศัพท์ไปก็จะบอกว่า อยากให้ดูช่อง DMC จังเลยอะทำไงดีก็คือ ไม่มีโอกาสนะคะเพราะว่าเราอยู่ไกลแล้วก็มันไม่มีอะไรที่จะมาสนับสนุนให้พ่อแม่ของเราได้ดู
ค่ะ
DMC ทีนี้เราก็เลยวางแผนว่า ในปีที่มีการโปรยดอกดาวโรยต้อนรับพระธุดงค์เป็น
อืม
แบบเต็มรูปแบบนะคะเต็มรูปแบบปีสุดท้ายนะคะเราก็คิดว่าเราอยากจะกลับเมืองไทยแต่ด้วยความที่
ค่ะ
ฝรั่งสามีเนี่ยเขาไม่ได้ที่จะ ให้เงินใช้แบบว่าตามสบายใจมากมายนะคะ
อืมอืม
อยู่ๆอยากจะกลับไม่มีแผนอะไรเลยอธิษฐานจิตกับหลวงปู่แบบ อยู่ดีๆก็อยากไป
ค่ะ
เพราะว่าธุดงค์จะเริ่มแล้วเราต้องไป
อ๋อ
เราคิดถึงพ่อแม่เรานะคะเราออกกลอุบายว่าถ้าเราได้กลับนะเราจะชวนพ่อแม่เข้าวัดด้วยการที่ให้มาสัมผัสบรรยากาศการต้อนรับพระธุดงค์นี้แหละ
อืม
แล้วก็จะเตรียมให้พ่อแม่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัดมันคือมันมาในสมองหมดเลยเหลืออย่างเดียวก็ได้รับการอนุญาตจากสามีเท่านั้นเองทีนี้เราก็ขอหลวงปู่
ค่ะ อืม
ในขณะที่ขอนั้นเราก็ดูDMC ไปด้วยร้องไห้ไปด้วยนะคะเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้หรือเปล่า
อืม
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์มีได้เงินมา 5,000 ยูโรโดยที่เราไม่รู้ภายใน7วันเราก็กลับ
อืม
เราก็เลยว่าขอกลับได้ไหมก็กลับก็ได้กลับนะคะก็ได้กลับ
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้ใช้ข้ออ้างว่าเราจะไปวัดแต่เราใช้ข้ออ้างว่าเราจะกลับไปเรียนนวดแผนไทยเพื่อที่จะกลับมา
อืม
ทำอาชีพนวดที่เมืองนอกนะคะแล้วทีนี้เราก็
อืม
พอไปถึงนะคะเราก็ให้ติดต่ออุบาสิกานะคะน้องแอนชื่อน้องแอนนะคะอุบาสิกาน้องแอนเคยมาเป็นอุบาสิกาที่วัดที่เยอรมันนะคะเขาก็หาห้องที่เมืองแก้วมณีให้นะคะ
อืม
เช่า1เดือนเพื่อที่จะให้พ่อแม่มาอยู่กับพี่
ค่ะ
1เดือนตรงนั้นเราจะเอาเวลาตรงนั้นนะคะให้คุ้มค่าที่สุด
อืม
แล้วพ่อแม่ก็มานะคะมาอยู่กับเราแล้วมันเป็นช่วงที่โค้งสุดท้าย7วัน โปรยดอกดาวรวยไปทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ
ขึ้นรถบัสตี 4ตี 5ไปเขาให้ไปขึ้นตรงไหนตรงไหนเราก็ต้องตื่นตี 3ตี 4เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัส
ค่ะ
กับหมู่คณะเพื่อที่จะไปโปรยดอกดาวโรยนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีความสุขมากนะคะ
อืม
พ่อแม่ก็ไม่รู้เรื่องนะคะไม่รู้เรื่องว่าที่นี่เขาทำอะไรกันแค่ฉันจะมาหาลูกฉันแค่นั้นเองนะคะ
อืม
พอพ่อแม่ได้สัมผัสบรรยากาศการต้อนรับพระธุดงค์ท่านก็ปลื้มอัตโนมัติ
ค่ะ
ปลื้มแล้วก็ พอครบ7วันสุดท้ายปิดโครงการนะคะเราก็บอกป้าพ่อแม่เก็บกระเป๋าค่ะขึ้นพนาวัด
อืม
แล้วลูกไปไหมไม่ไปค่ะเพราะว่าเราต้องเลี้ยงเมลิซ่าอยู่ที่ห้องนะคะที่เมืองแก้วมณีพ่อแม่ก็โอเค
อืม ค่ะ
ขึ้นรถบัสไปพนาวัด1อาทิตย์เราก็ไม่รู้หรอกเราก็ไม่เคยไปนะคะพี่ก็ไม่เคยไป
อืม
พ่อแม่ก็กลับลงมาจากพนาวัด กลายเป็นคนละคนเลยค่ะ
อืม
พ่อแม่เข้ามาแบบ เราก็ไม่เคยเห็นพ่อแม่เป็นอย่างนี้นะคะเข้ามาเนี่ยยิ้มมีความสุขคุยกันสองคนโอ้ยลูกแม่นั่งสมาธิไป แม่รู้สึกตัวโยกแม่ก็ไม่รู้ว่าแม่ฝันหรือเปล่ากึ่งกึ่งฝันกึ่งกึ่งหลับเห็นองค์พระประธานท่านขยายเข้ามาแม่ก็ไม่รู้ว่าฝันหรือตื่น
อืม อืม <laughs>
<laughs> แค่เราได้ฟังแล้วก็โอ้มีความสุขมาก
อืม
พ่อกับแม่บอกว่าลูกเหมือนสวรรค์เลยอ่ะมีแต่นางฟ้ากับเทวดา <laughs> แล้วก็ขำพ่อแม่ว่าพ่อแม่เราไม่เคยเป็นแบบนี้นะกลับลงมาจากพนวัตเป็นได้ขนาดนี้เชียวหรือ
อืม อื ม ค่ะ อืมคือท่านมีความสุขท่านมีความสุขที่เกิดขึ้นในช่วงที่แบบ
<laughs> มีความสุขมาก ค่ะมีความสุขมาก
มันเป็นช่วงของบุญที่ส่งผลจริงๆแล้วพี่อ้อก็ได้ทำหน้าที่ของลูกกตัญญูที่ชี้หนทางสวรรค์และนิพพานให้กับคุณพ่อคุณแม่จริงๆเลยนะคะทีนี้ต้องมาถามในส่วนของ เวลานี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าพี่อ้อก็เข้าวัดมาสั่งสมบุญเลี้ยงลูกแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญด้วยแล้วตอนนี้ค่ะอยากถามพี่อ้อจากใจเลยว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่อ้อบ้างคะ
ให้เยอะมากค่ะ เอาจริงๆก็คือ เราซึ่งเคยเป็นผู้เคยหลงผิด โดยที่เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างที่มันผิดศีลห้าแต่พอเราเข้าวัดเรารู้แล้วว่าโอ้โหศีลห้าเราผิดมาเกือบทุกข้อพอหลวงพ่อมีประโยคที่ว่า อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด อกุศลทุกชนิดไม่คิดทำเพิ่ม ก็เป็นประโยคที่เหมือนกับว่าให้ชีวิตใหม่สำหรับพี่โอ้โห
อืม
ที่ผ่านมาพี่เป็นคนที่ถ้าทำอะไรผิดพี่จะเก็บเอามาคิดแล้วก็ทุกข์อยู่ตรงนั้นปล่อยไม่เป็นนะคะแต่พอได้ประโยคนี้โอ้โหพี่ก็เบิกบานค่ะพี่ก็เบิกบานพี่ก็ไม่สนใจว่าพี่ทำอะไรมานะคะพี่ก็จะ
อืม ค่ะ
ไม่ทำความเขาเรียกว่าผิดศีลห้าอีกแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะ รักษาใจของตัวเองให้อยู่ในบุญเหมือนกับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกนะคะซึ่งโดยเฉพาะการที่พี่อ้อได้ไปเจอกัลยาณมิตร ที่ก็คืออาจารย์รักพิงค์นะคะที่ท่านเอาคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ย มาถ่ายทอด ผ่านความรู้ ของอาจารย์รักพิงค์นะคะพี่ก็เลยได้สร้างเพจกัลยาณมิตรที่โลกต้องการขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความสุขของพี่มากนะคะซึ่งเมื่อก่อนพี่เลี้ยงลูกเนี่ยพี่ไม่มีความรู้เรื่องโซเชียลใดๆทั้งสิ้นตัดคลิปอะไรพี่ทำไม่เป็นแต่พอพี่ได้ไปเรียนตัดคลิปใน
ค่ะ อืม
YouTube มาด้วยเหตุบังเอิญบางอย่างแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะตัดคลิปไปทำไมนะคะ แต่พอมาเจออาจารย์รักพิงค์พี่ก็ได้เข้าไปขออาจารย์ว่าขอตัดคลิปอาจารย์ได้ไหม
อืม
ซึ่งเราได้แอบเรียน สิ่งที่อาจารย์สอนแล้วนำมาใช้มาปรับ
อืม
กับชีวิตแล้วมันดีขึ้นมากนะคะทั้งลูกทั้งสามีอะไรมันก็คือทุกอย่างมันดีขึ้นถ้าเราได้
อืม
ทำมันจริงๆอะค่ะเราได้เปลี่ยนตัวเองจริงๆอะเราได้มองตัวเองจริงๆ ซึ่งอาจารย์อนุญาตแล้วเราก็เลยตัดคลิปอาจารย์ในขณะที่เราตัดนั้น เหมือนกับเราก็ได้เรียนไปด้วย
เรียนไปด้วยฟังไปทบทวนอีกด้วย
ทบทวนไปด้วยใช่ค่ะ
อืม
อะไรที่มันลึกซึ้งเราก็ตัดไปร้องไห้ไปตัดเสร็จดีใจปลื้มร้องอยู่คนเดียวปลื้มร้องนะคะไม่ใช่ร้องเศร้าโศกเสียใจมันดีรู้สึกว่ามันดีมากเลยแล้วก็รักมากการตัดคลิป
อืม <laughs>
ของอาจารย์แล้วก็เลยตัดตอนแรกยังไม่มีเพจ
อืม
โพสต์ใน Facebook ของส่วนตัวเสร็จแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าน่าจะสร้างเพจขึ้นมาก็เลยเป็นเพจกัลยาณมิตรที่โลกต้องการซึ่งเน้นการ
ค่ะ
ทำคลิปสั้นจากไลฟ์สดของอาจารย์รักพิงค์นะคะเน้นนะคะแล้วจนได้มาเป็น มีการสวดมนต์
สวดมนต์ใช่เพราะว่าอย่างที่เห็นในภาพก็คือโอ้ตอนนี้เวลาไม่พอแล้วนะคะพี่อ้อก็คือมีภาพของน้องๆเนี่ยแหละในการสวดมนต์ด้วยเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะเด็ก
ธรรมจักรกับปวัตนสูตรร่วม คือ
ลูกครึ่งเนาะสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วก็มีความสุขมากๆเลยวันนี้ได้รับเรื่องราวดีๆนะคะจากพี่อ้อเยอะแยะเลยนะคะทั้งเรื่องของการเปลี่ยนตัวเองให้มีความสุขได้ด้วยหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมไปถึงการดูแลเด็กๆลูกๆแล้วก็การชี้หนทางสวรรค์นิพพานให้กับคุณพ่อคุณแม่วันนี้ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่อ้อที่ได้มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณวัชรีฟรานซ์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะได้สิ่งดีๆแบบนี้แล้วเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการทำเรื่องราวดีๆให้เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเองต้องส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้โดยเฉพาะในยุคนี้ก็คือยุคโซเชียลมีเดียเราใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียในการเผยแผ่ธรรมะให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราไปด้วยกันค่ะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ